เพราะไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสเข้าถึงการฝึกฝนฟุตบอลระดับมาตรฐาน Chang Mobile Football Clinic คลินิกฟุตบอลเคลื่อนที่แห่งแรกของประเทศไทย ตระเวนส่งต่อความรู้ และทักษะฟุตบอลให้กับเยาวชนทั่วประเทศ กว่า หกสิบหก จังหวัด หนึ่งร้อยสี่สิบ ชุมชน และเยาวชนกว่า สามแสน คน โดยช้างได้นำโค้ชระดับ license รับรองมาตรฐานโดยสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย และสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย ลงสนามถ่ายทอดทักษะฟุตบอลให้กับน้องๆอย่างใกล้ชิด และดำเนินโครงการมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลากว่า เก้า ปี ช้างไม่หยุดแค่ในประเทศไทย แต่ยังขยายโอกาสไปสู่ประเทศเพื่อนบ้าน โดยจับมือกับสมาคมมิตรภาพไทยลาว นำสตาฟโค้ชจากประเทศไทยไปเปิดคลินิกฝึกสอนฟุตบอล ให้กับเยาวชนในประเทศลาวอีกด้วย เพราะพื้นที่ของความฝันไม่มีขอบเขตจำกัด ชีวิตของเราใช้ซะ โปรดติดตามต่อไปกับการมาเยือนของทีมยักษ์ใหญ่ระดับโลกใน Chang Football Journey